Let's fucking go! Let's fucking go.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับมาช่อง Darkset อีกครั้ง วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างใหม่ของ Deadpool กัน แล้วก็สรุปทุกประเด็นสำคัญเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในภาคนี้บ้าง ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับ อีกทั้งผมจะมาสรุปเรื่องของการเชื่อมจักรวาลของ Avengers ห้า แล้วก็รวมถึง Avengers หก แล้วก็อธิบายเรื่องของ Doctor Doom ด้วยกับ Doctor Doom ในเวอร์ชั่นของ God Emperor Doom ผมว่าถึงเวลาแล้วแหละครับที่เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันสำหรับใครที่เป็นแฟน Marvel กันอยู่แล้ว ข้อมูลที่ผมนำมาในวันนี้สำคัญมากๆเลย กับสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาล Marvel ในตอนนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรก ยังไงก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันนะครับ ฉากเริ่มแรกพวกเขาได้พาเรามายังบาร์แห่งหนึ่งครับ มันก็จะเป็นบาร์ที่อยู่ในประเทศของแคนาดา ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งนะ เราจะสังเกตได้เลยครับว่ามันจะมีเรื่องตลกเกี่ยวกับแคนาดาอยู่เหมือนกัน ของตัวไรอันเรโนที่มาจากตัวอย่างก่อน ในตอนที่เขาใส่เสื้อของไรอันกอสลิน และก็กำลังอ่านหนังสือ The Canadian Mountain มันเป็นการเล่นตลกครับ เพราะว่าตัวของไรอันเรโนและก็วูฟเวอรีนเองก็มาจากแคนาดาด้วยเช่นกัน พวกเขาอาจจะหยิบเรื่องนี้มาทำเป็นเรื่องตลกก็ได้ครับ เหมือนว่าพวกเขากำลังเล่าว่าวูฟเวอรีนเขาจะล้มเหลวอะไรสักอย่างมาก่อนหน้านี้ครับ และก็เป็นเรื่องที่ฝังใจในตัวเขาตลอดเวลาเลย ผมรู้สึกว่าการตายของ X-Men จะยังไม่ใช่วิธีการตายแบบเดียวกันในภาคของโลแกนครับ แต่ก็สรุปแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นไหน แต่ก็จะเป็นการตายในวิธีที่แตกต่างกันไปครับ พาราดอกของ ที วี เอ ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่ล้มเหลวจากโลกของเขาเอง นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาจะต้องมาบาร์แห่งนี้อยู่บ่อยเลยแหละ มันก็เลยทำให้เขาดูเหมือนเป็นคนขี้เมาไปเลยครับ เพราะว่าทุกที่ที่เขาไปจะถูกไล่ออกจากบาร์อยู่ตลอดเวลาเลย นั่นก็แปลว่า healing factor ของ Wolverine มันยากมากที่จะทำให้เขาเมานั่นเองครับ อย่างที่ Deadpool แซวเขาในบาร์เลย และในที่สุดครับ Deadpool ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในบาร์แห่งนี้ แล้วก็สวมใส่เสื้อใหม่ของเขาด้วย ที่ได้มาจาก ที วี เอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธ ปืน แล้วก็รวมถึงอาวุธ Adamantium Sword ของเขาด้วย เขากำลังโน้มน้าวให้วูล์ฟเวอรีนไปกับเขาครับ แต่วูล์ฟเวอรีนในตอนนั้นไม่ยอมไป Deadpool ก็เลยต้องเอาปืนจี้เขาแทน เราจะสามารถสังเกตตรงตัวอักษรปากปืนได้เลยครับ ที่เขียนไว้ว่า Smile Wait for the Flash มันจะแปลว่ามันจะทำให้สว่างนะ ในตอนที่เขายิงปืนอะไรทำนองนั้นครับมันก็ตลกดีครับในตอนนั้นวูล์ฟเวอรีนบอกว่าไม่ได้สนใจอะไร อารมณ์แบบว่าน้องสาวพี่ไม่ค่อยสนใจเลยว่ะ มันก็เลยทำให้ผมคิดว่าบทสนทนาของพวกเขาทั้งคู่ในซีนนี้มันน่าจะมี Lady Deadpool ด้วยหรือเปล่า ที่จะเป็นในเวอร์ชัน variant ของ Deadpool ในอีกเวอร์ชันหนึ่ง เรื่องนี้ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ Deadpool รู้สึกเสียดายเวลา เขาก็เลยต้องรีบพาตัววูล์ฟเวอรีนออกไปจากที่นี่ให้ได้ แล้วก็ได้มีการทะเลาะกันนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงนะในซีนนี้เขาเล่นมุกตลกเกี่ยวกับวูล์ฟเวอรีนด้วยครับว่าตัวของเขาแก่แล้วนะ อายุ สี่สิบ กว่าแล้ว แล้วก็แซวว่ากินเหล้าแล้วน้องไม่สู้เลย เพราะว่าเจ้ากรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนในตอนนั้นไม่สนองเท่ากับในตอนหนุ่มๆครับ เราจะสังเกตได้เลยครับว่าเขาในตอนนั้นกำลังจมปลักกับอดีตมากๆ อารมณ์แบบว่าเฮ้ย จะฆ่าฉันจริงเหรอ มันก็แอบดูโรคจิตอยู่นะ เพราะว่าอันที่จริงแล้ววูล์ฟเวอรีนเขาอาจจะรอคอยเวลานี้มาโดยตลอดเลยก็ได้ อีกทั้งในตัวอย่างนี้พวกเขาได้เปิดเผยโลโก้ใหม่ของ Marvel Studio ด้วยครับ มันก็จะเป็นลักษณะสีแดงกับสีเหลือง ที่สีแดงก็จะแทนตัวของ Deadpool ส่วนสีเหลืองก็จะแทน Wolverine นั่นเอง และฉากถัดมาก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียว เพราะว่ามันคือสถานที่ของ The Void Planet จากเรื่องของซีรีส์โลกิ เราจะสังเกตได้เลยว่ามันมีซากปรักหักพังอยู่ที่ถูกทิ้งไว้ในสถานที่ร้างแห่งนี้อยู่เต็มไปหมดเลย เราจะเห็นรูปโล่ของ twentieth Century ด้วยครับที่มันได้ถูกทิ้งไว้อยู่ในสถานที่แห่งนี้ นั่นก็เพราะว่าหนังของ X-Men กับหนังของ Fantastic Four ส่วนใหญ่ก็มาจากค่ายนี้นั่นเอง ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลโก้ของ Fox ในเวอร์ชันนี้กันแน่ ว่าทำไมพวกเขาถึงจะต้องมาอยู่ในจักรวาลนี้ด้วย มันอาจจะหมายถึงตัวของเควินไฟกี้ก็ได้นะ ในการที่เขาได้นำสัญญากลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เหมือนว่าจะเป็นการพูดถึงการไว้อาลัยให้กับ The Fox ครับอารมณ์แบบว่าผมจะพูนคุณออกไปซะ แล้วก็ส่งพวกคุณไปยัง The Void แทนอะไรแบบนั้นครับ เพลงที่พวกเขาใช้เล่นในตัวอย่างนี้ก็คือเพลงของ Madonna Like a Prayer ครับ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะมาก เหมือนพวกเขาจะไม่ค่อยเปิดเผยชุดของวูล์ฟเวอรีนกันเท่าไหร่นะ แต่เราจะได้เห็นเขาแน่นอนครับใน ที วี เอ ในตอนที่พวกเขากำลังพูดกับ Paradox และอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เดดพูลต้องไปหาเขา แล้วก็พาตัววูล์ฟเวอรีนกลับมายัง ที วี เอ อีกครั้ง เดดพูลอธิบายให้เขาฟังครับว่าเขาอาจจะสูญเสียเพื่อนของเขา นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เดดพูลต้องการวูล์ฟเวอรีน แต่พวกเขาก็ไม่ได้อธิบายนะครับว่าเหตุผลจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะโดน prune จาก ที วี เอ ก็ได้ หรืออาจจะมีอะไรเชื่อมโยงกับตัวของเอมมาคอรินก็ได้ครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัววายร้ายที่มาจากฉบับ comic ด้วย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเธอกันนะ ไม่ว่าพวกเขาจะใช้วิธีไหนก็ตาม เดดพูลก็จะต้องมาขอร้องให้วูล์ฟเวอรีนช่วยเขา เพื่อที่จะช่วยเพื่อนของเดดพูลและก็ครอบครัวของเดดพูลด้วย แต่มันเป็นครอบครัวที่ถูกสร้างขึ้นมานะ ที่ไม่ใช่ครอบครัวตามแต่กำเนิดอะไรแบบนั้น นั่นก็เพราะว่าวูล์ฟเวอรีนล้มเหลวจากการช่วยตัวเองในโลกของวูล์ฟเวอรีนครับ ผมว่ามันน่าจะมีบางจุดในหนังเรื่องนี้ ที่จะต้องเล่าย้อนกลับไปตัวของวูล์ฟเวอรีนโดยการอธิบายภูมิหลังของวูล์ฟเวอรีนครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วบ้างในจักรวาลของเขา ที่ทำให้เขาต้องล้มเหลวในโลกของตัวเองแบบนี้ แล้วก็รวมถึงการอธิบายเรื่องของเวอร์ชั่นของ X-Men ด้วย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าซากที่อยู่หลังของเดดพูลในซีนนี้มันเป็นของใครกันแน่ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นซากปรักหักพังหรือชิ้นส่วนของยานเฮลิคอปเตอร์มันอาจจะใช่ก็ได้นะ ผมเชื่อว่าพวกเขาอาจจะเปิดเผยให้เราได้เห็นอะไรมากกว่านี้ครับและภาพก็ได้ตัดมาที่ในการต่อสู้ครับ ในตอนที่พวกเขาได้ต่อสู้ร่วมกันแล้ว อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ Healing Factor ได้ อีกทั้งก็ยังมี Adamantium เหมือนกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นกรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนที่เป็น Adamantium เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็รวมถึงดาบของเดดพูลก็เป็น Adamantium เหมือนกัน นั่นก็บอกเราได้เหมือนกันนะครับว่าเราอาจจะไม่เห็นผู้ชนะง่ายขนาดนั้นครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่าง heal กันแบบนี้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้จะมี Healing Factor แล้ว พวกเขาก็ยังรู้สึกถึงความเจ็บปวดอยู่ เดดพูลสื่อสารกับคนดูอีกครั้งครับ แล้วก็บอกว่าเขายังอยู่ในหนังนวนิยายอยู่นะ เพราะว่าในตอนนั้นเขากำลังพูดถึงองค์ที่สามครับ แล้วก็อธิบายว่าเขายังอยู่ในหนังนวนิยายอยู่ เพราะว่าในตอนนั้นเดดพูลอยากรู้ความเป็นมาของวูล์ฟเวอรีน เดดพูลก็เลยแซวเขาไปว่าจะให้รอถึงองค์ที่สามเหรอ แล้วค่อยเล่าเรื่องถึงตอนนั้น
We wait for a third act flashback. Uh, go fuck yourself.
เพราะส่วนใหญ่แล้วแนวคิดนี้จะเจอได้มากในหนังทั่วไปครับ ไม่ใช่แค่ในหนังซูเปอร์ฮีโร่นะ ซึ่งมันจะมีตัวละครเอกตัวหนึ่งครับที่จะต้องมีเรื่องบางอย่างที่ฝังใจในอดีต และพวกเขาก็ไม่ได้เปิดเผยให้เราเข้าใจกันด้วยนะ จนกว่าจะถึงองค์ที่สามของหนังครับ นั่นก็คือความหมายที่เกิดขึ้นในบทสนทนาของพวกเขาในซีนนี้ ต่อมาในฉากถัดมาผมไม่แน่ใจจริงๆว่าพวกเขายังอยู่ใน The Void Planet หรือเปล่านะ แล้วก็เป็นซีนที่มีศึกใหญ่เกิดขึ้นด้วยในซีนนี้ ในที่สุดครับพวกเราก็จะได้เห็นวูล์ฟเวอรีนในฉบับที่เขาใส่เสื้อกล้ามอีกด้วยในซีนนี้ ผมว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้เสื้อของเขาต้องขาดหลุดรุ่ยครับ ผมคิดว่าวูล์ฟเวอรีนน่าจะใส่หมวกนะในเรื่องนี้ ข้อน่าสังเกตต่อมาก็คือโลโก้ของ Copperhead ครับที่อยู่ด้านหลังของซีนนี้ ซึ่งมันก็จะอ้างอิงจากฉบับ comic ด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็จะอ้างอิงจากฉบับ comic ของ Daredevil นะ มันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นครับ แล้วก็น่าจะมีเบาะแสอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงตัวของเจนนิเฟอร์อิเล็กทราด้วย แล้วก็รวมถึงเบนเอฟเฟกจากเรื่องของ Daredevil ผมคิดว่าอิเล็กทราน่าจะเป็นตัวละครที่โผล่มาในช่วงท้ายของหนังก็ได้นะ เพราะว่าเบนเอฟเฟกไม่สามารถปรากฏตัวในหนังได้แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจต่อมาก็คือหลังของวูล์ฟเวอรีนในซีนนี้ครับ มันคือตัวของล็อบลีเฟลต่างหาก หรือก็คือคนที่วาด comic นั่นเอง ถ้าคุณไม่ใช่แฟน comic มันก็จะมีมุกที่พูดถึงเกี่ยวกับประวัติของล็อบลีเฟล มันเป็นมุกที่ทุกคนรู้จักกันดีครับ เพราะว่าตัวของเขาไม่สามารถวาดเท้าได้ ก็เป็นอีกหนึ่งโจ๊กที่พอพูดถึงชื่อเขาก็จะนึกถึงเรื่องแบบนี้มาทันที แล้วก็ตัวของร็อบลีเฟลเป็นคนที่ร่วมสร้างตัวละครเดดพูลด้วยครับ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เราจะได้เห็น Easter egg ของเขาอยู่ในหนังของเดดพูลทุกภาคเลย เฟเบียนกับรีเฟลเป็นคนที่วาดต้นแบบครับ แล้วก็ร่วมสร้างเดดพูลด้วยกัน อาจจะมี Easter egg ของเขาด้วยนะ ที่อาจจะเกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ด้วย และสิ่งที่น่าสนใจต่อมาก็คือปืนของเดดพูลที่ถืออยู่ ก็จะเป็นปืนทองซะด้วยนะ เป็นไปได้ว่าเดดพูลในตอนนั้นน่าจะอัปเกรดปืนของเขาแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากที่ไหนกันแน่ และภาพก็ตัดมาที่วูล์ฟเวอรีนอีกครั้งครับกับตัวของเดดพูลในรถ แล้วก็เถียงกันในตอนนั้นครับ สถานที่ดังกล่าวน่าจะเป็นในตอนที่เดดพูลพยายามโน้มน้าวตัวของเขาเอง เพื่อที่จะช่วยเพื่อนเดดพูลอย่างที่ผมบอกไปเลย แล้วก็รวมถึงครอบครัวของเขาด้วย นี่ก็จะเป็นซีนที่อธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวอย่างก่อนด้วย เพราะว่ารถดังกล่าวเป็นรถคันเดียวกันที่มีเลือดสาดอยู่ในรถก่อนหน้านี้ และก็แน่นอนครับว่าพวกเขาจะต้องห้ำหั่นกันแน่ๆในรถคันนี้ อีกทั้งก็ยังมีซีนเล็กๆน้อยๆด้วยนะ ในตอนที่พวกเขากำลังต่อสู้กับพวก ที วี เอ ครับ ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับว่าพวกเขาทำไมถึงต้องปะทะกัน มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นแน่ๆครับที่ทำให้ ที วี เอ ต้องพุนเดดพูลแน่ๆ เพราะว่านี่อาจจะเป็นอีกโลกหนึ่งก็ได้นะ ท่านผู้ชมจะสังเกตจากต้นไม้ที่อยู่ด้านหลังของพวกเขาได้เลยครับ มันก็จะเป็นป่าเขียวๆที่มาจากวูล์ฟเวอรีนกับในตอนที่เดดพูลอยู่ในรถก่อนหน้านี้ พวกเขาน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในแคนาดาครับ แล้วก็มีป่าอยู่รอบๆในขณะนั้นที่ซึ่งวูล์ฟเวอรีนอาศัยอยู่ในโลกของเขา อีกทั้งเราจะได้เห็นภาพบางส่วนของเอมมาโคลินด้วย ที่มีชื่อว่าคาสซานดราโนวาเธอกำลังออกมาจากหัวของแอนท์แมนครับในซีนนี้ รวมถึงฉากเล็กๆน้อยๆด้วยครับในตอนที่เดดพูลได้ดาบของเขาด้วย มันจะมีคนคนหนึ่งครับที่กำลังมอบดาบอะดาเมนเทียมให้กับเดดพูลในตอนนั้นด้วย มันจะเป็นการพูดถึงฉากที่เกิดขึ้นในงานของ CinemaCon ครับ แต่ไม่ใช่ฉากในตัวอย่างนี้นะ มันจะเป็น footage ที่เปิดในงาน CinemaCon เขาได้เล่นมุกตลกเกี่ยวกับหนึ่งใน ที วี เอ Agent ซึ่งก็จะเป็นชายคนนี้แหละครับ โดยการที่เขากำลังมอบชุดให้กับเดดพูลอยู่ในขณะนั้น ข้อน่าสังเกตที่น่าสนใจก็คือถุงมือสีขาวครับ นั่นก็จะเป็นเหมือนถุงมือของมิกกี้เมาส์ เพราะว่ามิกกี้เมาส์ก็มีถุงมือสีขาวใช่ไหมครับ เพราะว่าในตอนนี้แล้วจริงๆดิสนีย์เป็นเจ้าของเดดพูลนั่นก็เลยมาสู่มุกตลกต่างๆนานาของเควินไฟกี้ครับ ในฉากถัดมาน่าจะเป็นในตอนที่เดดพูลอยู่ในห้องไหนสักแห่งของ ที วี เอ น่าจะเป็นในตอนที่ Deadpool กำลังอธิบายเรื่องชุดใหม่ของเขาอยู่ แล้วกลับมาที่ตัวของคาสแซนดราโนวากันก่อนว่าจริงๆแล้วเธอเป็นใครกันแน่ หลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะครับ เธอเป็นแฝดปีศาจของ Professor X พวกเราจะสังเกตเธอได้เลยว่ามีอะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆกับ Professor X มากๆ นั่นก็บอกเราได้เหมือนกันนะครับว่าเราอาจจะได้เห็น Professor X ด้วยก็ได้ในหนังเรื่องนี้ หรืออาจจะเป็นในตอนที่ Wolverine กำลังเล่าเรื่องความเป็นมาของตัวเองในโลกของตัวเองก็ได้นะ ซึ่งแน่นอนครับว่าจะต้องมีตัวของ Professor X ด้วยที่อยู่ในอดีตของเขา
Give me a chance. I may be able to help you find some answers.
แต่ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมเธอจะต้องมาอยู่ที่ The Void Planet ด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าเธอจะต้องถูกพุนมายังสถานที่แห่งนี้แน่ๆ หรือว่าเธออาจจะเป็นหนึ่งใน variant ของ Professor X ก็ได้นะ หรือเธออาจจะเป็นฝาแฝดที่มาจากโลกอื่นก็ได้ จริง ๆ แล้วเธอมีพลังที่ทรงพลังเทียบเท่ากับ Professor X เลยครับ เราจะสังเกตได้จากสิ่งที่เธอทำในตัวอย่างนี้เลย และแล้วเราก็จะได้เจอกับเจ้าอาไลออดอีกครั้งใน The Void Planet ซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้านี่ก็ยังอยู่ในสถานที่ดังกล่าวด้วย ที่พร้อมจะกลืนกินทุกๆ อย่าง แม้แต่ตัวของไทม์ไลน์ด้วยเช่นกัน สิ่งต่อมาที่น่าสนใจก็คือหมวกของ Ant-Man ครับ ในตอนนั้นก็จะมีพวกตัวละครคลาสสิกที่มาจาก X-Men ด้วย อย่างเช่นตัวของ Lady Deathstrike พวกเขาเหล่านี้มาจากหนังคลาสสิกเรื่องแรกก็เป็นที่ยืนยันด้วยครับว่าในครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่มีการเปิดเผยอะไรแบบเดิมๆกลับมาอีกครั้ง ในการนำเรื่องเก่าๆกลับมาอีกครั้งครับ คนที่อยู่ด้านซ้ายนี้น่าจะเป็นเลพาร์คโทสครับจากเรื่องต้นฉบับของ X-Men เราได้เห็นไพโรกันมาแล้วครับจากตัวอย่างก่อนที่กำลังนั่งรถเลสโคในขณะนั้น นี่ก็จะเป็นรถคันเดียวกันที่มาจากกัปตันอเมริกาภาคแรก พวกเขาดึงตัวละครมาค่อนข้างเยอะเลยนะ มันก็ยังมีส่วนที่ยังเบลออยู่ และก็มองไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่ครับว่าใครเป็นใครบ้าง เพราะว่าบางคนก็ยังเอาผ้าคลุมหัวไว้อยู่ และรถที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นรถเดียวกันในเวอร์ชั่นของรถของ Fantastic Four ซึ่งก็จะเป็นรถที่มีความคล้ายคลึงกับรถดั้งเดิมในฉบับ comic มากๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่มันไม่ใช่ในเวอร์ชั่นที่มาจากหนัง The Fox Fantastic Four นะ แน่นอนครับว่าการเปิดเผย Easter egg ต่างๆ นานาทั้งหมดนี้ มันก็จะอ้างอิงมาจากฉบับ comic ด้วย มันไม่ใช่แค่จากหนัง Marvel เท่านั้น แต่ยังรวมถึงค่าย Fox กับหนังของ Marvel ด้วยครับ พวกเขายังอยู่ใน The Void Planet แล้วก็ทำเรื่องวุ่นวายต่างๆ มากมาย มันจะมีซีนหนึ่งครับในตอนที่ Wolverine เขากำลังดื่มวิสกี้อยู่ เราอาจจะได้เห็น Wolverine ดื่มตลอดเวลาเลยก็ได้นะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเจ้าหมาของ Deadpool กันครับ ในตอนที่ Deadpool กำลังอุ้มมันอยู่ในตัวอย่างนี้ แน่นอนครับว่าเจ้านี่เป็น Dogpool ที่มาจากเวอร์ชันเดียวกันในฉบับ comic ซึ่งก็จะเป็น variant ที่มาจากอีกจักรวาลหนึ่ง จากเนื้อเรื่องดั้งเดิมของ Deadpool นะ ผมคิดว่าพวกเขากำลังล้อเลียน Deadpool ที่มาจากจักรวาล หกหนึ่งหก ก็ได้ครับ อีกทั้งก็ยังมี Easter egg ที่มาจากหนังของ Marvel ด้วย นั่นก็คือรถแท้งที่ทุกคนได้เห็นจากตัวอย่างนี้เลย รถแท้งดังกล่าวเป็นของ Hydra ครับที่มาจากหนังของกัปตันอเมริกาภาคแรก แล้วก็รวมถึงมอเตอร์ไซค์ด้วย มันเป็นสิ่งที่เราได้เห็นกันมาแล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนขี่อยู่ในตอนนั้นคือใครกันแน่ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นใครสักคนที่มาจาก X-Men ครับ ไม่ก็พวก Fantastic Four ที่มาจาก The Fox เหมือนว่าในตอนนั้นคลาสเซนดาโนวาได้ใช้พลังของตัวเองในการจัดการวูล์ฟเวอรีนครับ แล้วก็พยายามควบคุม X-Men เอาไว้ เราจะได้เห็นเธอได้เลยครับว่าเธอสามารถควบคุม X-Men ได้ด้วย นี่ก็จะเป็นเบาะแสหนึ่งนะที่จะเชื่อมโยงกับหนัง X-Men เรื่องแรก ในตอนที่แมกนีโตทำแบบเดียวกันกับวูล์ฟเวอรีนในหนังภาคก่อน สิ่งที่น่าสนใจต่อมาก็คือสถานที่ในตอนนั้น ซึ่งก็จะเป็นซากปรักหักพังของเซเรโบเหมือนว่าพวกเขากำลังบอกในตัวอย่างนี้ว่าเธอสามารถควบคุมเจ้ากลุ่มดังกล่าวได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวละครต่างๆจาก X-Men และก็รวมถึง Fantastic Four ด้วย หรือจากพวกตัวละคร Marvel ครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวละครจากหนังที่แตกต่างกันไป เธอบงการพวกกลุ่มเหล่านี้ครับ นี่ก็บอกพวกเราได้เหมือนกันนะครับว่าเธอจะเป็นวายร้ายในหนังเรื่องนี้จริงๆนะ หลังจากที่พวกเขาได้เดินทางเข้ามายังกะโหลกแห่งนี้ครับ มันมีอะไรที่ถูกซ่อนอยู่เพียบเลย อย่างเช่นพวก Easter egg ต่างๆ ที่เป็นเบาะแสสำคัญของหนังครับ แต่เรายังไม่ได้เห็นมันนะ และที่นอนของเดดพูลที่นอนอยู่ในตอนนั้น ก็จะเป็นที่นอนเดียวกันกับของฮักในเรื่องของ Thor Ragnarok ครับ ผมไม่แน่ใจว่าบริบทที่เกิดขึ้นในซีนนี้มันคืออะไร แต่เหมือนว่าพวกเขากำลังกระโดดออกมาจากสถานที่ของแอนท์แมนและกระโดดเข้าไปยังประตูเวทมนต์ที่เหมือนจะเป็นประตูเดียวกันกับด็อกเตอร์สเตนซึ่งในซีนนี้ก็จะเหมือนจะเป็นไวส์ครับที่กำลังบอกพวกเราอยู่ว่าเฮ้ยการผจญภัยกำลังเริ่มแล้วนะ และก็ยินดีต้อนรับพวกเขาสู่มาเวลอีกครั้ง แน่นอนครับว่ามันคือทางออกของพวกเขาในตอนนั้น ในการหนีรอดจากสถานที่ดังกล่าวให้ได้ เพราะว่าอย่าลืมไปนะครับว่าไอไลออดในตอนนั้นก็ยังอยู่ใน The Void Planet ด้วย นั่นก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่พวกเขาจะต้องหนีจากสถานที่ดังกล่าวออกไป ก่อนที่พวกเขาจะถูกเขมือบนั่นเอง ในช่วงตัวอย่างก่อนเราได้ยินมุกตลกมากมายเลยสำหรับเรื่องของเควินไฟกี้กับดิสนีย์ไม่ว่าจะเป็นการพูดแสลงแบบเควินก็จะพูดตลกเกี่ยวกับการพูดแสลงหนังครับเพราะว่าทุกคนในมาเวลในตอนนี้ก็มีกันแค่นี้จริงๆ นั่นก็เลยทำให้เขาใช้เรื่องอื่นไม่ได้แล้ว
It's the one thing that Feige said is off limits.
What about Bolivian marching powder?
They know all the slang terms. They have a list.
Even snowboarding?
Even disco dust.
White girl interrupted?
Even Forrest Bump.
Do you want to build a snowman?
Yes! But I can't.
ก็จะเป็นการอ้างอิงถึง The Girl Interrupted ครับ ซึ่งก็จะเป็นหนังของ Angelina Jolie ส่วน Forrest Bump ก็จะเป็นการพูดถึง Forrest Gump นั่นเองครับ Do you want to build a snowman ก็จะเป็นมุกตลกของ Disney เพราะพวกเขากำลังหมายถึงแอนิเมชันของ Frozen ครับ
Do you wanna build a snowman?
อีกทั้งพวกเขายังปล่อยโปสเตอร์หนังด้วย เราจะได้เห็นเลยว่าโปสเตอร์หนังของพวกเขา มันก็จะเหมือนกับโปสเตอร์หนังของโลแกนเลย ในตอนที่ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม กำลังจับมือวูล์ฟเวอรีนอยู่ นี่ก็อาจจะเป็นทฤษฎีหนึ่งก็ได้นะ ที่พวกเขาจะนำ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม โผล่มาในหนังเรื่องนี้ด้วยก็ได้ เรื่องนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ จากตัวอย่างก่อนเราจะได้เห็นว่าพวกเขากำลังเกริ่นเรื่องของ Secret War มาแล้ว สิ่งที่พวกเขาอาจจะทำต่อไปก็คือการนำเรื่องของ The Void Planet จากซีรีส์โลกิให้ได้การมาเป็นเวอร์ชั่นของ Battle World ที่อ้างอิงจาก Secret War ในฉบับ comic ครับ แต่นั่นก็เพราะว่า ด็อกเตอร์ Doom ในเวอร์ชันของ Secret War ฉบับ comic กับเรื่องของ God Emperor Doom เรื่องนี้มันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับ ว่าพวกเขาจะใช้ ด็อกเตอร์ Doom ในเวอร์ชันของ God Emperor Doom ในฉบับหนังของภาค Avengers Secret War ด้วยหรือเปล่า หรือว่าจะใช้ในเวอร์ชันของ ด็อกเตอร์ Doom ที่มาจากเวอร์ชันของ Secret War ที่มันจะเป็นในเวอร์ชันที่อ้างอิงจากฉบับ comic ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นในเวอร์ชันไหน เราก็จะได้เห็นเวอร์ชันของเขาในเร็วๆนี้ครับในหนังของ Fantastic Four ที่กำลังจะมาอีกไม่นาน นั่นก็จะเป็นคำตอบสำคัญแล้วก็เคลียร์ทุกประเด็นเลยเกี่ยวกับ ด็อกเตอร์ Doom ในเวอร์ชันใหม่ มันยังเป็นคำตอบที่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ และแน่นอนว่าหลังจากหนังของ Deadpool และก็ Wolverine พวกเราจะได้เห็นหนังของ Fantastic Four ภาคใหม่ในปีหน้าด้วยครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะ กับหนังของ Multiverse กับ Galactus และก็รวมถึงเรื่องของจักรวาลอื่นด้วย และแน่นอนครับว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่พวกเขาจะนำตัวของ Doctor Doom เข้ามาด้วย แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าพวกเขาจะใช้ Doctor Doom ที่เป็นในเวอร์ชันเดียวกันกับที่พวกเราพูดถึงมาโดยตลอดหรือเปล่า และข่าวดีก็คือทาง Marvel ในตอนนี้พวกเขากำลังวางแผนสำหรับหนังใหม่ๆของ Avenger อยู่ และพวกเขาก็ยืนยันครับว่าพวกเขาจะทำ Avenger ห้า ครับกับเวอร์ชันของ Kang Dynasty โดยการที่พวกเขาจะใช้เรื่องของ The Council of Kang เป็นจุดพล็อตเรื่องในการ recasting นักแสดง Kang ครับ ซึ่งมันก็จะไม่ใช่โจนาธานเมเจอร์แล้ว อย่างที่ทุกคนทราบข่าวกันดีนะครับ แต่พวกเขาก็ไม่บอกนะครับว่าใครจะมาแทนที่ แต่ก็จะมีการอธิบายอย่างสมเหตุสมผลให้ได้ ในการพาคนใหม่เข้ามาแทนที่ในหนัง Avenger ภาค ห้า แล้วก็ยืนยันไม่ได้ด้วยนะครับว่า Deadpool กับ Wolverine จะปรากฏตัวใน Avenger ภาค ห้า ด้วยหรือเปล่าเหมือนว่าส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะบอกว่าจักรวาลเวอร์ชันหกหนึ่งหก ของ Avenger เวอร์ชันใหม่ที่กำลังต่อสู้กับ The Council of Kang ใน Avenger ภาค หก Secret War ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องของ Avenger ใน Multiverse ซะมากกว่า นั่นก็จะทำให้ Deadpool กับ Wolverine ได้เข้ามาใน Avenger ภาค ห้า ครับ แต่ก็ต้องว่าตามพล็อตเรื่องนะว่าเขาอยากจะทำแบบไหน ว่าจะนำพวกเขาทั้งคู่มาด้วยหรือเปล่า ดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำให้หนังเหมือนว่า Avenger ภาค ห้า กับภาค หก จะเชื่อมโยงกันครับ กับวิธีที่ Infinity War กับ Avenger Endgame มันก็จะเชื่อมโยงกันอย่างเห็นได้ชัดเลย มันอาจจะมี End Credit ที่ set up ขึ้นมา แล้วก็เชื่อมโยงกับ Avenger Endgame ก็ได้นะ เหมือนว่ามันจะเป็นแค่หนังเดี่ยวไปเลย แล้วก็ตัดให้เป็นหนัง สอง part ก็ได้ ถ้าสมมุติว่า Deadpool กับ Wolverine อยู่ในหนัง Avenger ภาค ห้า เราอาจจะได้เห็น End Credit บางซีนที่เชื่อมโยงกับพวกเขาก็ได้ แต่ประเด็นสำคัญก็คือ Avenger Secret War มันก็จะหมายถึง Kevin Feige ก็จะยกทุกอย่างให้ Fox หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักแสดง Marvel กับเวอร์ชั่นของตัวเองใน Endgame ครับ ที่ซึ่ง Deadpool กับ Wolverine จะดูเหมือนกับเป็นเวอร์ชั่นที่แยกออกมาเท่านั้นเอง มันก็จะเหมือนกับว่า Deadpool กับ Wolverine คือ X-Men ในเวอร์ชั่นของ No Way Home อะไรอย่างนั้นเลย ในเวอร์ชั่นของนักแสดง Tobey Maguire และก็รวมถึงนักแสดง Andrew Garfield ดังนั้นแล้วผมคิดว่า Deadpool กับ Wolverine น่าจะเป็นเหมือนกับ X-Men ในเวอร์ชันของ No Way Home อะไรแบบนั้นเลยครับ ถึงแม้ว่าจะมี Easter egg ของ Fantastic แล้วก็ตาม และ Secret War ก็จะเป็นเหมือนกับ X-Men Endgame อะไรแบบนั้นเลยครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Deadpool เป็นตัวละครไตรภาคของ X-Men ในฉบับ Origin ของ Animation Series ครับ มันก็มีความเป็นไปได้ในหลายทฤษฎีเลยนะ ที่ว่า Deadpool อาจจะปรากฏตัวในเรื่องนี้ด้วย แต่อาจจะไม่ใช่ซีซั่นนี้นะ แต่จะเป็นซีซั่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ ผมหวังว่าไลอันเรโนคงจะให้เสียงพากย์ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ถ้าพวกเขาอยากให้ Deadpool ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งนะ ส่วนเรื่องหนังเดี่ยวของ X-Men ในตอนนี้ พวกเขากำลังจะทำมันอยู่ครับ ผมคิดว่าเราจะยังไม่ได้ข่าวสารอะไรเลย จนกว่าหลังจากที่พวกเขาทำเรื่องของ Secret War เสร็จ อย่างที่เกิดขึ้นในตัวอย่างหนังก่อนเลยครับ ว่า Deadpool กำลังพูดถึงเรื่องของการ reboot จักรวาล MCU ใหม่ ก็จะเป็นการพูดถึง Secret War นั่นแหละครับ ที่จะเป็นจุดพล็อตเรื่องสำคัญในการ reboot จักรวาลใหม่ทั้งหมด เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมครับ สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงในคลิปนี้ก็หมดแล้ว ถ้ามีเรื่องไหนที่ผมพูดผิดพลาดไป ยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึง Easter egg ที่ผมยังไม่ได้เล่า ท่านผู้ชมก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ผมจะรอฟังทุกคอมเมนต์เลย ก็ถือว่าเป็นหนังที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับปีนี้ และผมหวังว่าหนังในภาคนี้ มันคงจะเป็นหนังของจักรวาลมาเวลที่น่าสนใจมากๆในปีนี้ครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะ ว่าจะมีเบาะแสอะไรที่เพิ่มเติมต่อจากนี้อีกบ้าง ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรก ยังไงก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ แฟนๆมาเวลทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ